ทอมสตอรี่วันนี้มางานมอเตอร์โชว์ครับ คราวนี้เราจะมาดูกันหน่อยว่ารถที่แพงที่สุดในงานนี้เป็นรถคันไหนตามทอมเข้าไปเลยฮะ บูธ bmw มาด้วยเหมือนกันและรถที่แพงที่สุดในบูธนี้ก็คือคันนี้ ตอนนี้เราอยู่กับพี่แบงค์
ครับผม
พี่แบงค์ครับบูธของ bmw ปีนี้แน่นอนเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ารถที่แพงที่สุดในงานและที่มาโชว์ในบูธนี้คือเจ้าคันนี้เลย
ครับ ใช่ครับ นี่คือ เอ็ม แปด Competition นะครับ
คันนี้มีอะไรพิเศษบ้างพี่
คันนี้นะครับคือรถซุปเปอร์
ครับ
car ในคราบรถคูเป้
อืม
นะครับ เป็นรถที่ บี เอ็ม สามารถต่อกร
ครับ
กับรถซุปเปอร์ car ทั่วโลกได้เลยนะครับ
ราคาของมันที่บอกว่าแพงที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่พี่สำหรับในบูธของ บี เอ็ม นี้
สิบแปด ล้านเท่านั้นครับ
ใครมีสิบแปดล้าน
กำมาเลย
กลับมาที่นี่เอาคันนี้กลับบ้านไปเลย
เอาเครื่อง วี แปด สี่จุดสี่ ลิตรไปครับ
จัดไปเลย
ใช่ครับ
คันนี้กี่แรงม้าพี่แบงค์
หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้าครับครับ
ไฟหน้ากระจังหน้าเราจะเห็นว่าหล่อเหลามาก
ใช่ครับ คันนี้ไฟหน้าจะเป็น laser light นะครับ
ครับผม
laser light ก็สามารถใช้ไฟสูงในส่องสว่างได้ไกลถึงครึ่งกิโลเมตร
ครึ่งกิโลเมตรเลย
ใช่ครับ
ว้าวแล้วก็เราจะเห็นว่าดีไซน์
และ
detail ของกระจังหน้าก็จะมีคาร์บอนไฟเบอร์
ใช่ครับ
สอดแทรกเข้ามาด้วย
นอกจากลดน้ำหนักแล้วก็เป็นการสร้าง aerodynamic ด้วย
ครับผมอ่ะขยับมาได้พี่แบงค์
นะครับ ครับผม
เราจะเห็นว่าในส่วนของ grille หน้าตรงนี้ของความเป็น
ครับ
M นี่ต้องเป็นคู่แบบนี้เนาะ
เป็นคู่แบบนี้แล้วก็สังเกตว่าเขาจะพยายามสร้างช่องตรงนี้มากๆเลย เพื่อให้อากาศเข้าไปได้มากที่สุดเพราะเครื่องของเราเนี่ยต้องการอากาศต้องการการหายใจ
ครับผม อ่า อ๋อเพราะคันนี้เป็นเทอร์โบด้วย
ครับผม
twin turbo
ใช่ครับใช่ครับ twin turbo เทอร์โบคู่จริงๆเลยนะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับผม
คันนี้สร้างแรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ว้าว torque เยอะมากนะ
ครับ ให้ระบบขับเคลื่อนแบบพิเศษด้วยคือ เอ็ม เอ็กซ์ Drive
ครับ
เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ่าฮะ
ที่ผู้ขับขี่สามารถเลือกเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนล้อหลังล้วนๆก็ได้
ได้
ได้
โดยที่เราสามารถตั้งเองได้
ใช่ครับ
หรือว่ารถจะจัดการให้เองทั้งหมดนะ
ตั้งเองได้เลย
เอ่อด้านข้างแน่นอนครับก็จะมีโลโก้ เอ็ม แปด นะฮะ
ครับผม
แม็กที่ใส่มาให้รู้สึกว่าจะเป็น
ยี่สิบนิ้ว
ขอบ ยี่สิบนี่
ขอบยี่สิบ นิ้ว
รัดมาด้วยยางซีรีส์ สองเจ็ดห้าสามห้า
ครับผม
ยี่สิบ นะครับ
แล้วก็จะได้เบรกเป็นเซรามิก
เป็นเซรามิกด้วยด้านใน
ครับผมหก pot
โอ้ใหญ่มากนะหก pot ใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
ตรงนี้นี่ก็คือแสดงถึงความเป็น เอ็ม แปด ได้อย่างชัดเจน
ใช่ครับ
ระบายความร้อนออกมาได้ดีด้วย
สบาย ครับผม
นะครับขยับมา
กระจกมองข้างก็จะมีความเล่นท่ามากขึ้นสำหรับรถรถเอ็มทุกคันก็จะมีจะงอยโผล่มาอีกนิดนึง
เออไอ้นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของเอ็มเลยนะ
<laughs> อ่าเล่นท่ายากฮะ
เออต้องเป็นจะงอยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
บางทีเรารู้สึกมันดูบอบบางนะแต่จริงๆแล้วผมว่าในเรื่องของ
โอ้ aerodynamic มันดีมาก
มันดีมากใช่ไหม
นะครับใช่ มันรีบลงด้านข้างได้ดีมากครับ
นะครับก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วย
ตัวนี้จะเห็นว่าหลังคาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
ทั้งผืนเลย
ทั้งผืนเลยเพื่อลดน้ำหนักของหลังคาให้มากที่สุด
ครับ ครับ
นะครับ นอกนั้นครับ ตัวรถคันนี้แข็งแรงมาก คือมัน stiff มาก เพราะว่าคันนี้ใช้เทคโนโลยี carbon core
ครับ
carbon core เนี่ยจะใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยอยู่ในส่วนแกนกลางของตัวรถ
อ่าฮะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยรถจะเบาขึ้น
ครับ
แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นด้วยในตัวนี้
โอเค ด้านหลังก็เป็นดีไซน์ของความเป็น เอ็ม แปด ไฟก็จะดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะ
ถูกต้องครับ
ผมเห็นว่าตรงนี้เป็น เอ็ม แปด แต่ต่อด้วยคำว่า Competition
ใช่ครับ
มันต่างกันไหมฮะกับ เอ็ม แปด ปกติกับคำว่า Competition ที่เพิ่มเข้ามา
มันเพิ่มเรื่องของกำลังแรงม้ามากขึ้นครับ
ครับผม
จาก เอ็ม แปด ตัวปกติจะอยู่ประมาณ หกร้อย แรงม้าถ้วนๆ
ครับ
คันนี้ได้ หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้า
เพิ่มมาอีกประมาณ ยี่สิบห้า ตัว
ใช่ครับดังนั้นศูนย์ถึงร้อยของคันนี้เนี่ยทำภายใน สามจุดสอง วินาทีเท่านั้นนะครับ
โอ้โห นี่ไม่ต่างกับซุปเปอร์ car เลยนะ
ใช่ครับ
นี่คือซุปเปอร์ car ดีๆ นี่เองนะฮะ
ซุปเปอร์ car จริงๆครับ
ด้านหลังนี่เราก็จะเห็นว่าเป็นดีไซน์ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ก็จะเป็น diffuser ด้านหลังนี้นะฮะ
ถูกต้องครับ แล้วก็เป็นท่อออกจริงทั้งสี่ท่อนะครับ
เป็นออกสีท่อเป็นท่อคู่สองฝั่ง
ถูกต้องครับ
นะครับ สวยงาม จริงๆ อยากฟังซุ้มเสียง แต่ตอนนี้เราอยู่
โอ้ยูนิเวอร์โชว์สตาร์ทไม่ได้เสียดายจริงๆนะครับ
ใน ในงานเออคงสตาร์ไม่เดี๋ยวเราดูด้านในนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
โอเค อารมณ์รถ สิบแปด ล้านนะคุณ ผมรู้สึกผมหล่อขึ้นมาทันทีเลย ผมดูหล่อขึ้นไหมพี่
<laughs> มากๆครับ ภายในนะครับ
โอเค
จะให้ทุกอย่างที่พรีเมียมทั้งหมดตั้งแต่เบาะนะครับ
ครับ
ที่ถูกหุ้มด้วยหนังเมอริโน
โอเค
นะครับซึ่งเป็นเกรดสูงสุดของ bmw
ครับ
เครื่องเสียงจะให้เป็นของ Bowers and Wilkins นะครับซึ่งเป็นเกรดสูงสุดของ
ครับ
bmw เช่นกัน
อือฮึ
นะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ M ซึ่งหุ้มด้วยหนังนัปป้า
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมี paddle shift แน่นอนมันของของตายแน่นอน
ครับ
ทีนี้เราจะเห็นปุ่มสีแดงๆ
อ่า เราจะเห็นว่าเป็น M เอ็ม วัน เอ็มทู
เอ็ม วันเอ็ม
ตรงนี้
ทู ลองคิดดูครับว่ารถคันนี้มันสามารถปรับโหมดได้เยอะมาก
ครับ
ผู้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถเมื่อกี้เราบอกกันว่าสามารถเลือกโหมดขับขี่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับ ครับ
อยากได้เกียร์กระชากขนาดไหน
ครับ
อยากได้เครื่องยนต์ในโหมดไหน
อืม
อยากได้ช่วงล่างในโหมดไหน อยากได้พวงมาลัยหนักแค่ไหนเซ็ตได้หมดทุกอย่าง
ไปอยู่ใน เอ็ม วัน เอ็ม ทู นี้เลย
สามารถ memory ไว้ในนั้นได้
นี่คืออีกหนึ่งคันครับ ที่ผมเชื่อว่าเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คน และเป็นรถที่แพงที่สุดในบูธของ bmw กับเจ้า ดี เอ็ม แปด Competition คันนี้ ขอบคุณแบงค์มากนะครับที่มาให้ข้อมูลกันขอบคุณครับ
ยินดีมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
อย่าลืมครับ ดี เอ็ม แปด กับราคา สิบแปด ล้านครับตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Porsche ครับ หรือว่า Porsche นั่นเองครับ ที่อยู่ข้างทอมก็คือคุณคริสครับ สวัสดีครับคุณคริสครับ
สวัสดีครับผม
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าใน อี พี นี้กับ Tom Story ของเราเนี่ยเราอยากรู้จังเลยฮะว่าบูธของ
ครับ
Porsche ในปีนี้
ครับ
รถคันไหนที่ถือว่าเป็นไฮไลท์และแพงที่สุดฮะคุณคริส
อ่าโอเค มันจะเป็นสอง category นะครับ ก็คือสอง
โอเค
ประเภทนะครับ
ครับ
รถที่แพงที่สุดนะครับ ก็แน่นอนจะไม่พ้นตัว ไนน์ อีเลฟเว่น ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเรานำมาเสนอทั้ง
ครับผม
สอง รุ่นเลยนะครับก็ตัว
ครับ
Carrera S ที่เป็นหลังคาแข็งนะครับกับตัว
ครับผม
Carrera ที่เป็น Cabriolet นั่นเอง
อ่า
นะครับ แต่รถที่เป็นไฮไลท์ของเราจริงๆเนี่ยก็คือเจ้าตัว
ครับ ครับ
Taycan นั่นเอง
ที่อยู่ด้านบน
Turbo S ถูกต้องนะครับ
เอางี้งั้นเดี๋ยวเราไล่เรียงไปเลยดีกว่าได้ไหม
ได้ครับเราเริ่มจากข้างหน้าแล้วไปข้างหลังเลยดีไหม
นะคุณคริส ได้เลยได้เลยได้เลย
โอเคคุณทอมโอเคครับ
คันนี้ที่บอกว่าแพงที่สุดในบูธของ
ครับ ครับ
Porsche
ครับ
สนนราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
อ่าครับผมอยู่ที่ราคาประมาณ สิบเอ็ดล้านสี่แสนครับผม
คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างกับเจ้า
ครับ
เอ่อ ไนน์อีเลฟเว่น ในราคา
อ่า
สิบเอ็ดล้าน
ครับผมต้องขออนุญาตบอกก่อนนะครับ Carrera รุ่นนี้นะครับและคันข้างหลังนะครับถือว่าเป็น
ครับ ครับ
generation ที่ แปด ของ ไนน์อีเลฟเว่น แล้วนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่
ครับผม
iconic หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche มากที่สุดนั่นเอง
อือหือ ถือว่าเป็นภาพจำเลย ผมว่าใครที่อยากได้
ใช่
Porsche เนี่ย ต้องนึกถึงรุ่นนี้
เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งอ่าใช่อย่างแรกเลยนะครับผมซึ่งคันนี้ที่เรานำมานำเสนอนะครับจะเป็นตัว
อือหืออือหือถูกต้องใช่ฮะ
Cabriolet ก็คือเป็นหลังคาผ้าที่สามารถเปิดประทุนได้
ครับ ครับผม
นะครับผมซึ่งคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับตามสไตล์คลาสสิกของ เก้าหนึ่ง เลยคือเครื่องยนต์จะวางอยู่ข้างหลัง
อ่าฮะอ่าเดี๋ยวเราดูดูไล่ไปนะ
นะครับผมเครื่องยนต์อยู่ข้างหลัง
โอเคนี่คือเครื่องวางหลังนะฮะ
นะครับผม อ่าถูกต้องนะครับ
ครับผม
พร้อมปีกนะครับที่สามารถเปิดได้นะครับในกรณีที่อ่าเราเพิ่มความเร็วไปนะครับซึ่งปีกมันแปรผันได้
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สูบนอนตามสไตล์
ครับ
Porsche เลยตั้งแต่เจ็ด
อือฮึ
รุ่นที่ผ่านมาจนถึงรุ่นนี้รุ่นที่
ครับ
แปด เนี่ยก็คือเป็นสูบนอนหมด
อ่าฮะเป็นบ็อกเซอร์หกสูบนะฮะ
หกสูบ อ่าถูกต้องแล้วตัวนี้มาพร้อมระบบเทอร์โบคู่
อ่า เป็นเทอร์โบคู่ด้วย
นะครับสามารถผลิตได้ สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้า
สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดล่ะครับ
ครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่านิวตันครับผม
torque อยู่ที่ ห้าร้อย กว่านิวตันเมตร ถือว่ามหาศาลเลยทีเดียวนะ
ครับผมถูกต้องนะครับ
นะครับผม โอเค
แล้วก็แน่นอนครับคือสไตล์ของตัว Porsche นะครับ ดี เอ็น เอ ของเขาเลยก็คือไฟท้ายที่เป็น light strip ตรงนี้
โอเค นี่เลยนะฮะ
นะครับอ่าใช่ครับเป็นไฟ
โอเคครับ
light strip แบบนี้นะครับ
อือหือ
อ่าแล้วก็มากับตัวท่อนะครับที่มาเป็นท่อคู่แบบนี้ตรงนี้
ทอคู่ออกสองฝั่งเลย
เรียกว่า Sport Exhaust นั่นเอง
ครับผม
นะครับซึ่งเราสามารถกดเปิดและปิดได้
อ๋อ
ตามใจสั่งเราเลย
เหรอฮะ
ใช่ครับในกรณีที่เราอยากจะซิ่งเมื่อไหร่นะครับอยากจะอัดรถเสียงดังๆให้มันแผดเต็มที่เลยแล้วก็สามารถกดเปิดได้
ครับ อ๋อฮะ
ในกรณีเราอยากจะขับชิลๆสบายๆวันนี้ take it easy เราก็สามารถปิดท่อให้มันวิ่งแบบเสียงธรรมดาทั่วไปได้แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งของตัว เก้าเก้าสอง ครับก็คือเรื่องของตัวล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น
ครับ
Carrera ธรรมดาหรือว่าตัว Carrera S นะครับ
ครับ
ไซส์ของล้อเนี่ยข้างหน้าข้างหลังไม่เท่ากัน
อืม
เพราะว่าแบบแผนของเขาเนี่ยคือตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยนำมาจากตัว จี ที สามรุ่นก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
ที่มีขนาดล้อใหญ่กว่าข้างหน้าล้อหลังจะใหญ่กว่าข้างหน้า
อือฮึ
เป็นเรื่องของการยึดเกาะถนนนั่นเอง
ครับ
นะครับการที่ล้อใหญ่ยางหนาข้างหลังเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยให้รถทรงตัวดีขึ้นเวลาเข้าโค้ง
อ๋อฮะ
นะครับ
ซึ่งยางหลังที่ให้มานี่เป็น Pirelli P ศูนย์ นะครับมาด้วยซีรีส์
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึง สอง สาม ห้าสาม
ใช่ครับ
ห้า ขอบ ยี่สิบ เนาะ
ขอบยี่สิบแต่ข้างหน้าจะเป็นสิบเก้า
ขอบยี่สิบ อ๋อ เป็น สิบเก้า ไซส์ต่างกันนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ต่างกันครับ
ถ้าเกิดลองดูมุมนี้
ตามสไตล์รถแข่งเลยใช่ครับคุณทอมถูกต้อง
ต่างกัน โอเคหน้าเล็กหลังใหญ่
ถูกต้องใช่ครับอ่านะครับ
นะครับ ว้าว
คุณทอมรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ ผมรู้สึกจมมากอะตอนนี้คือตำแหน่งการนั่งของผมนี่ผมรู้สึกนี่คือรถสปอร์ตจริงๆเลย
ครับ ถูกต้อง
เราจะสัมผัสถึงทุกอย่างของรถ
ใช่เพราะ sitting position มันเตี้ย
ผ่านเบาะ เตรียมมาจุดศูนย์ถ่วงต่ำมาก
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์เป็นบ็อกเซอร์ด้วยทุกอย่างมันจะเตี้ยหมดเลยนะครับจะเลียดพื้นมาก
อืมอืมอืม ครับ ครับผม ครับ
นะครับคือคอนเซปต์ของตัว เก้าเก้าสอง นะครับไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าตัว Carrera S เนี่ยก็คือคอนเซปต์ของเขาจะเป็นเหมือนกันแนวมินิมอล
ครับ
นะครับจะดูเรียบหรู
อืม
สะอาด
อืม
นะครับผมปุ่มตรงนี้จะไม่ค่อยเยอะเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ละ
ใช่ อันนี้น่าสนใจมากเราจะเห็นว่าทุกอย่างที่ไม่จำเป็นถูกตัดทิ้งออกไป
ครับผม ใช่จะถูกฝังอยู่ในหน้าจอหมดเลย
สามารถผ่านในนี้ได้เลย
ได้เลยถูกต้องเป็นทัชสกรีนครับผมหน้าจอ
เป็นทัชสกรีน อ๋อ
สิบจุดเก้า นิ้ว
ครับผม
ครับผมแต่ว่าเขาก็ยังมีความเป็นคลาสสิกยังเก็บความเป็นคลาสสิกของ เก้าหนึ่ง ก็คือตัวมาตรวัดรอบเนี่ยก็ยังจะเป็นตัวอนาล็อกอยู่
ครับ อ่า เป็นเข็มวัดเนาะ
แต่ข้างๆใช่แต่ข้างๆเป็นดิจิตอลหมดแล้วก็เป็นถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างยุคสมัยอนาล็อกกับดิจิตอลเข้าด้วยกันใช้เวลาไม่นานนะครับในการที่จะทำการเปิดและปิดหลังคา
โอเค อ่าฮะ ครับ อือหือ
นะครับแล้วสามารถขับความเร็วมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการเปิดและปิด
อืม
ถือว่าไม่ต้องจอดหยุดอยู่นิ่งเลยรถสามารถขับไปได้แล้วก็เปิดปิดไปในตัวได้เลย
ว้าว โอ้โอเคครับผมอ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยดีกว่าครับ
นะครับผม โอเคเชิญครับคุณจอย
ที่เห็นอยู่ด้านหลังครับ จากที่เราดู ไนน์ อีเลฟเว่น มาตั้งแต่ Carrera Carrera S
ครับ
มาถึงเจ้าคันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลถูกส่งต่อความเป็น Porsche
ถูกต้อง
มาถึงอนาคต
ถูกต้อง
ทำไมเราถึงเรียกว่าอนาคต เพราะนี่มันคือรถ
ไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ Porsche นี่นะ
ถูกต้องใช่ครับ
คันนี้ขายจริงในประเทศไทยแล้ว
ขายจริงสามารถรับจองได้เลยครับผม
นะฮะ
ครับผม
จริงๆ เราอยากรู้ราคา เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าราคารถที่แพงที่สุดในบูธนี้
ครับ
นั่นคือเจ้า ไนน์ อีเลฟเว่นด้านหน้านะก็คือสิบสอง
ครับ ครับ
ล้าน
ใช่
กว่าๆนะครับ
ใช่ถูกถูกใช่ครับ
จริงๆ ตอนแรกที่ผมมาบูธเนี่ยผมคิดว่าคันนี้จะแพงที่สุด
ครับ
แต่สรุปคันนี้สนนราคาเท่าไหร่ฮะ
อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนครับผม
ถูกกว่า
ถูกกว่า Carrera S อีก
ทำไมถึงถูกกว่า
ครับเพราะว่าเราได้เรื่องของ tax incentive ครับผมก็คือรัฐบาลสนับสนุนในเรื่องของรถไฟฟ้า
ครับผม อ่า
นะครับผมอ่าก็จะได้เรื่อง tax incentive ไปตรงนี้นะครับเนื่องจากรถไฟฟ้าล้วน
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ครับ
นะครับก็ถือว่าครั้งแรกเลยที่เราทำราคาค่อนข้างดีเกือบ สิบสอง
ซึ่งตัว
ล้าน
ซึ่งตัวนี้คือรุ่นอะไรฮะคุณคริส
ก็คือตัวท็อปของเราเลยคือตัว Taycan Turbo S นั่นเอง
ครับผม
นะครับผมซึ่งตัว Taycan Turbo S นี้นะครับแน่นอนว่าการออกแบบมาเนี่ยเป็นไฟฟ้าล้วนเพราะฉะนั้นเนี่ย body ของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเลย
ครับ
นะครับจะมีสังเกตว่าจะมีช่องอากาศช่องรับลมค่อนข้างเยอะเพราะเน้นรถเนี่ยเน้นในเรื่องของการลู่ลมเป็นหลักครับคุณทอม
ครับ อืม ซึ่งจริงๆแล้วเรามองว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าระบบเครื่องยนต์ต่างๆ
ใช่ ครับ
มันจะหายไป
ครับ ใช่
กลายเป็นแบตเตอรี่แทน
ถูกต้องแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้า
ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นพื้นที่มันก็ต้องมีมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ในการเก็บสัมภาระเลยต่างๆถูกต้องไหมพี่
อ่าถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ครับผมถูกต้อง
โอเคครับผม
ครับ ซึ่งตัวแบตเตอรี่และตัวรถเนี่ยมีการออกแบบมาให้ถูกวางไว้อยู่ข้างใต้ตัวรถหมดเลยแทบหมดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นจุดศูนย์ถ่วงรถเนี่ยจะต่ำมากถูกต้องครับ
ครับ ต่ำมากอืม ดังนั้น handling อะไรต่างๆ ก็จะดีขึ้น
คม
คมเป๊ะเลย
นิ่งใช่ครับ
ข้างหน้านี้แสดงว่าตรงนี้เก็บของได้
เก็บของได้ครับ
ข้างหลัง
เก็บของได้เช่นเดียวกัน
เฮ้ยคุณ เราไม่เคยนึกมาก่อนว่ารถทรงอย่างเงี้ยอย่าง Porsche
ครับ
จะมีพื้นที่ให้เราเก็บของได้มาก
ใช่
ดูได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
นี่ ก็ไม่ได้เยอะมากนะ
ครับผมก็ถือว่าไม่เยอะมากแต่ว่าสามารถใช้พื้นที่ใช้สอยทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังได้เลย
ถูกต้อง
ก็สามารถ utilize ได้นะครับผมถามว่าตรงเนี้ยความลึกอยู่เท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณประมาณ เจ็ดสิบ กว่าลิตรนะครับซึ่งถามว่าใส่พวกลังหรือว่าขวดน้ำลังน้ำต่างๆ
อือหือ
ใส่ได้นะครับใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใส่ได้ ก็
กระเป๋าเดินทางเล็กๆ ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันได้ครับผม
ได้ไหมฮะ กระเป๋าได้อยู่เนาะ
กระเป๋าเล็กๆนะครับได้
ผมผมขอดูข้างหลังหน่อยดีกว่าอันนี้ผมอยากเห็นผมว่าข้างหน้าไม่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าข้างหลัง
ได้ ได้ครับ อ่ะโอเคข้างหลังครับ
อันนี้ใหญ่จริง อันนี้ใหญ่จริง
ครับผม อันเนี้ยจะเน้นเรื่องของความลึกนะครับความลึกของของพื้นที่พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ
ลึกจริง อันนี้ผมว่าใส่ถุงกอล์ฟได้เลย
อ่า
ได้ไหมฮะ
ใส่ถุงกอล์ฟได้แต่ว่าหัวไม้ driver เนี่ยอาจจะต้องแยกแยกหน่อย
อาจจะแยกไว้
ครับผมตรงไม้ driver จะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ
โอ้
ก็ต้องทำการแยก
โอ้
นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะเบาะเนี่ยสามารถทำการพับได้ครับคุณทอม
โอ้อันนี้เราก็สามารถที่จะสวิตช์ปิดได้เลยใช่ไหมเป็นไฟฟ้า
ปิดได้เลยใช่ครับจริง ๆมีตัว option ที่เป็นตัว Comfort Access ในกรณีเรามีกุญแจเนี่ยเราสามารถใช้เท้าสอด
อือหือ
เพื่อทำการเปิดฝาท้ายได้ด้วย
อ๋อ ไปคลิกเป็นอ่าสามารถเปิดได้
ใช่ถูกต้อง
อีกอันหนึ่งไปดูข้างในดีกว่า
ได้ครับ
ต้องบอกว่าข้างในหล่อมากครับ ขออนุญาตแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้เราว่าเจ้าเอ่อ ไนน์ อีเลฟเว่น เนี่ย ข้างในมินิมอลแล้วอะเนี่ยมินิมอลกว่า
ครับ ครับผมแน่นอนครับตามคอนเซปต์ของอนาคตเลยนะครับคุณทอมอย่างแรกที่เราเห็นเลยเนี่ยก็คือหน้าจอทุกอย่างเนี่ยแทนที่เป็นอนาล็อกเนี่ยเป็นดิจิตอลแทบหมดทุกอย่างแล้ว
ยังไงบ้างครับ ครับ ครับ
ยกเว้นเจ้าตัว Sport Chrono นะครับมีความคลาสสิกอยู่
อ่ะก็ยังมีเป็น signature ของที่นี่อยู่เป็น signature ของ
signature อยู่ถูกต้อง
Porsche
แต่ตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอที่เป็นเขาเรียกว่า curve display จะมีความโค้งของหน้าจอ
ครับ
นะครับผมแล้วก็จะมีมาตรวัดที่เป็นวงวงวงเหมือน Porsche ทุกรุ่นเลย เก็บความคลาสสิกแต่ว่าเป็นความดิจิตอลหมดแล้วซึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ความละเอียดความคมชัดของหน้าจอเนี่ยถือว่าเป็นอยู่ในระดับ Full เอช ดี นั่นเอง
ว้าว
นะครับผมอ่าแล้วก็
นะฮะ ทุกทุกอย่างเป็นสัมผัสหมด
ครับ ถูกต้องครับที่ทุกทุกอย่างที่คุณทอมเห็นเนี่ยเป็นหน้าจอสัมผัสหมดเลย
นะครับ ผมขออนุญาตเนาะ
ได้ครับเชิญครับ
ถ้าเป็น navigation นะฮะเข้าไปก็กดเลยนะฮะ
อ่า ใช่ครับก็เป็นระบบ infotainment ซึ่ง
อ่า
ตรงนี้เป็น map รูปแบบใหม่ สังเกตว่ามันจะเป็นเหมือน bird bird's eye view ในกรณีที่เรามองเหมือนกับเครื่องบินลงมานั่นเอง
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับจะเป็นสามมิติ
หล่อมากนะครับ
นะครับผม
ถ้าสมมุติผมจะ
ครับ
back กลับไป
กด home ตรงนี้ครับกดที่รูปบ้านครับผม
โอเค ขออนุญาตนะครับ
ครับผมเชิญครับ
อ๋อ interface อะไรต่างๆ
โอน
ใช้ก็รวดเร็วดีนะฮะ
ครับผม
ไม่ได้รู้สึกหน่วงแต่อย่างใดคือเหมือนเราใช้โทรศัพท์เอาเอาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาไว้ในรถแล้วล่ะ
ถูกต้อง ต้องครับ
ตรงนี้ก็ที่เป็นระบบในเรื่องของการปรับองค์ปรับแอร์อะไรต่างๆก็
ครับผม ใช่ครับถูกต้อง
ก็เป็นหน้าจอหมดแล้ว
ถูกต้องครับผมตอนนี้คือมันยังล็อกอยู่ครับผม
กดตรงนี้ได้เลย นะครับ
ต้องทำการสตาร์ทรถจริงๆ ถึงจะทำการเปิดแอร์ได้
ได้ครับผม
นะครับผม
อ่ะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้นะครับแล้ว
นะครับ
รถที่คุณทอมกำลังนั่งอยู่นะครับ ก็คือตัว Turbo S ซึ่งตัว Interior ภายในที่คุณทอมกำลังเห็นและกำลังสัมผัสอยู่เนี่ยคือเป็น
อือฮึ
Interior เรียกว่า leather free
ครับ
ก็หมายความว่าพวกนี้เนี่ยใช้เป็นหนังสังเคราะห์หมดเลยแต่คุณภาพพรีเมียมมาก
อ๋อเหรอฮะ
และมีความนิ่มเหมือนหนังแท้
อืม
แต่มีความทนทานมากกว่า
แต่คือหนังสังเคราะห์
หนังสังเคราะห์ คืออย่างนี้ครับ
อืม
คอนเซปต์ของตัว Taycan เนี่ยคือเน้นเรื่องของ sustainability หรือความยั่งยืนนะครับ
ครับ อือฮึ
ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตแต่ละชิ้นแต่ละส่วนของรถเนี่ย รถผลิตออกมาเนี่ยก็คือเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ฟรี
ครับอืม
ครับซี โอ ทู ฟรีหมดเลย
ครับ
รวมถึงคอนเซปต์ของการผลิตพวกนี้นะครับ ก็คือลดในเรื่องของ ซี โอ ทู หมด
ครับ
แล้วก็จะลดในเรื่องของสำหรับคนที่รักโลกนะครับ ก็คือจะไม่เน้นเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อืม อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเป็น
โอเค
leather free
อืม
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น race tex หมดเลยนะครับ ก็คือเป็นหนังกลับคล้ายๆ
นะ
Alcantara แต่เรียกว่าแต่เรียกว่า race tex
อาคาทาร่าอืม นะครับผม
นะครับผม
มันกลายเป็นว่าเจ้ารถคันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นรถรักโลก
ครับผม
มากขึ้น
ใช่ครับ
เป็นรถไฟฟ้า
ครับ
คำถามสุดท้ายแล้วฮะคุณคุณคริสครับ
ครับ
ขออนุญาตปิดเลยแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ว่ารถคันนี้ที่เห็นเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับ
วิ่งได้ไกลขนาดไหนฮะ
อ่ะครับผมตามที่โรงงานนะครับกำหนดไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามร้อยแปดสิบ กว่าโล
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
จนถึง จนถึง สี่ร้อย กว่าโลเป็น range นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวเลขจะไม่
ครับ
fix เพราะว่าขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้า
โอเค
ต้องบอกคุณทอมอย่างนี้เพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าจะได้ทุกท่านจะได้เข้าใจเหมือนกันนะครับก็คือตัวรถเนี่ยมันจะมีคอมพิวเตอร์อยู่
ครับ อ่า
เขาจะทำการคำนวณเรื่องของ step การขับขี่ของลูกค้าแต่ละคนลูกค้าที่ขับเร็วอ่าก็ใช้พลังงานเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นก็สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นลูกค้าที่ขับช้าลงก็จะเหมือนกับ
ครับ ครับ โอเค
save พลังงานได้มากกว่า
อ๋อ ก็อยู่ที่สไตล์การขับของคนขับด้วย
ถูกต้องแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิภายนอกก็ส่งผล
โอเค
ประเทศไทยร้อนๆอย่างบ้านเราเนี่ยอาจจะกินพลังงานค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ
อ่า โอเค
ในกรณีเราทำการเปิดแอร์ ยิ่งเปิดแอร์แรงยิ่งเย็นเท่าไหร่ก็ยิ่งดึงแบตเตอรี่มาใช้เยอะถูกต้อง
ก็ยิ่งดึงแบตเตอรี่ไปใช้เยอะขึ้นใช้เวลานานไหมฮะหนึ่งครั้งในการชาร์จ
เพราะฉะนั้นหลายปัจจัยมาก ตามโฆษณาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จตามตัวตัว ดี ซี เนี่ยกระแสตรงเลยเนี่ยซึ่งมีสามารถชาร์จได้กับทางศูนย์บริการของเราเนี่ยก็คือจะตกอยู่ที่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้วจากศูนย์ถึงร้อยใช่ครับ
ครับ จริงเหรอ very good ฮะ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าชาร์จไฟที่บ้าน
ไอ้นี่คืออนาคต ครับ
ในกระแสสลับอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
เก้า ชั่วโมงบวกลบ
โอ้ ก็รับได้
ถ้าเกิดว่าถ้าสมมติว่าบ้านลูกค้าเป็นกระกระแสไฟสามเฟส
ครับ
ครับผม
อ๋อเป็นสามเฟสก็ประมาณเก้าชั่วโมง
เก้า ชั่วโมง
ก็ถือว่ารับได้นะ
ครับ ครับผม
นี่ถือว่าผมว่าเป็นอนาคตเลยนะฮะ กับค่ายรถอย่าง
ครับ
Porsche ครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณคริสมากที่มาให้ข้อมูลกันขอบพระคุณมากครับ
ได้ขอบคุณมากครับคุณทอมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปไปดูบูธต่อไปครับ รถที่แพงที่สุดจะเป็นรถอะไร ไปดูกันครับ ตอนนี้ทอมอยู่ที่บูธของ Lamborghini ครับ และที่ยืนอยู่ข้างทอมก็คือพี่โด่งนั่นเองครับ สวัสดีครับพี่โด่งครับ
ครับสวัสดีครับคุณทอมครับ
สิ่งที่เราอยากเห็นนะฮะในบูธของ Lamborghini นั่นก็คือว่ารถที่แพงที่สุดในบูธของ Lamborghini รถคันไหนอย่างไรครับพี่โด่ง
โอเคคุณทอมสำหรับปีนี้นะครับในบูธ Lamborghini นะครับรถที่ราคาสูงที่สุดที่เรานำมาโชว์คือคันสีขาวนี่ครับ
ครับ ครับ
คือ
คันนี้เลย
Aventador เอส วี เจ Roadster
ครับผม
นะครับผม
อืม
ซึ่งราคารถรวมออปชั่นแล้วสำหรับคันนี้
ครับ
ถ้าตีกลมๆไปอยู่ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทครับ
ห้าสิบ ล้านกับออปชันที่ใส่ในคันนี้มาแล้วมาโชว์ในงานนี้
ครับ ใช่ครับผม
นะฮะสำหรับ ห้าสิบ ล้านนี่คือคันนี้เลยแพงที่สุด
ในงานนี้
ในงานนี้
ใช่ครับ
นะครับผมนอกนั้นก็จะมีอูรุสซึ่งราคาก็คันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
นะฮะ คันนี้ถ้าไม่รวมออปชันเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ ยี่สิบสองล้านเก้าแสน แต่ถ้ารวมออปชันโดยพื้นฐานไปแล้วเนี่ยก็จะจบอยู่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านนะแต่
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามา
อย่างคันนี้ถ้ารวมออปชันแล้วโดยพื้นฐานโดยกลางๆที่ลูกค้าเพิ่มออปชันไปนะครับก็จะจบอยู่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด แล้วแต่สีแล้วแต่ออปชัน
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด แล้วตัว
ส่วน Spider เนี่ย
Spider
ถ้าเทียบแล้วเนี่ยราคาจะสูงกว่าตัวคูเป้อยู่ประมาณ สอง ล้านบาท
ครับ
นั่นนะฮะอันนี้ซึ่ง Variety ของออปชัน Lamborghini มีค่อนข้างหลากหลายมาก range มันก็เลยค่อนข้างกว้าง
ครับ
แต่คร่าวๆเนี่ยอยู่ประมาณ
อ่าอยู่ที่ออปชัน
ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วแต่ออปชันที่ลูกค้าจะเลือกไป
นะครับ และในส่วนเจ้า เอส วี เจ คันนี้เนี่ยที่บอก ห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยกับเครื่องยนต์ที่เขาให้มาเนี่ยมากับเครื่องยนต์อย่างไรบ้างครับพี่โด่ง
โอเคสำหรับตัว Aventador เนี่ยก็เป็นเครื่องซีรีส์ใหญ่สุดของเราคือวี
ครับ
สิบสอง
ครับ
นะครับเป็น เอ็น เอ
ครับ
ไม่มีระบบอัดอากาศนะครับ
อ่าเป็นเครื่อง เอ็นเอนะฮะ
หกพันซีซีนะครับ
ครับ
max สุดที่รีดออกมาได้คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ
กับเครื่อง วี สิบสอง
เอ็น เอนะครับ
เอ็นเอ นะฮะไม่มีเทอร์โบนะจ๊ะไม่มีเทอร์โบ
นะครับ อืมฮะ
ผมมั่นใจ torque มหาศาล เสียงต้องเพราะพริ้งแน่นอน ดังนั้นใครอยากดูตัวเป็นๆครับ ที่บูธ Lamborghini กับเจ้า Aventador เอส วี เจ ห้าสิบ ล้านบาท ว้าว เป็นไงฮะ นี่คือรถที่แพงที่สุด ไม่ธรรมดาเลย ยังไง อี พี หน้าติดตามให้ดีกับ Tommy Channel และ Tom Story นะครับ เราจะพาไปดูรถเจ๋งๆ หรือว่าใครมีข้อมูลดีๆ คอมเมนต์ใต้ล่างไว้ให้หน่อยนะ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วย จะขอบคุณมากๆ วันนี้ทอมไปก่อน บ๊ายบาย